สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Leader Insight ประจำวันอังคารนะครับ วันนี้เป็นวันอังคารที่ สาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ มาพบกับ รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ปิติ ศรีแสงนาม อาจารย์ประจำคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาและผู้อำนวยการบริหารของ ASEAN Foundation นะครับ วันนี้จะมาอัปเดตสถานการณ์นะครับของโลกนะฮะ สถานการณ์ในภูมิภาคที่เกี่ยวข้องกับไทยให้เราได้ติดตามกันนะครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับคุณจิระครับ สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ครับ เรื่องแรกสดๆร้อนๆเลยนะครับ เมื่อวานนี้ ว่าที่ประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยนะครับ ทวีตนะฮะ ทวีตในทวีตใน X นะครับ บอกว่า
อือฮึ
จะขึ้นไป สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของสมาชิกกลุ่ม BRICS นะฮะ ซึ่ง
อา
พยายามจะนำเอาสกุลเงินอื่นมาใช้แทนดอลลาร์เนี่ยนะครับ ไทยเราคงปฏิเสธผลกระทบไม่ได้เพราะว่าเราได้รับการอนุมัติให้เป็นสมาชิกเป็น
ครับ
partner member ไปแล้วอาจารย์ มีอะไรน่ากลัวไหมฮะ
ก็ผม ผมคิดว่าจริงๆแล้วอันนี้ก็เราก็กลับมาสู่โลกแบบเดิม ใช่ไหมครับ ที่เราเคยเจอในสมัยของทรัมป์เมื่อ สี่ ปีที่แล้วใช่ไหมครับ เอ่อ ไม่ใช่ สี่ ปีที่แล้วหรอก ต้อง แปด ปีที่แล้วใช่ไหมครับ เพราะว่าสมัยแรกของเขาเนี่ยปี สองพันสิบเจ็ด ถึงต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย เราก็จะเห็นนะ ทรัมป์ก็ตื่นมาดึกๆ แล้วก็สมัยก่อนก็จะใช้ เอ่อ Twitter ใช่ไหม ตอนหลัง Twitter แบน ทรัมป์ ทรัมป์ก็ไปเปิด เอ่อ คล้ายๆ Twitter ของตัวเองที่เรียกว่า Truth Social ถูกต้องไหมครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือวันที่ สามสิบ พฤศจิกาใช่ไหมฮะ ซึ่งถ้า สามสิบ พฤศจิกาเนี่ย ประเทศไทยก็ หนึ่ง ธันวาคมแล้ว ก็คือเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับ เอ่อ ทรัมป์ก็ดึกๆซะหน่อย เกือบๆจะเที่ยงคืนละ ห้าทุ่มสิบนาที ก็ใส่ใน Truth Social มาว่า The idea that the BRICS countries are trying to move away from the dollars while we stand by and watch is over ก็คือความคิดที่ว่ากลุ่มประเทศ BRICS countries เนี่ยกำลังจะ ลดทอนการใช้เงินดอลลาร์ แล้วสหรัฐอเมริกาจะดูอยู่เฉยๆ ไม่ทำอะไรเลย มันจบแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆก็เริ่มต้นประโยคโดยกันจริงๆก็กันแนะกันแหนทรัมป์ เออ กันแนะกันแหน เอ่อ โจไบเดนกับกามาลาแฮร์ริสแหละนะครับ ว่า BRICS เขาโตขึ้นมาแล้วเขาจะเลิกใช้ดอลลาร์เนี่ย พวกคุณที่เป็นประธานาธิบดีอยู่เนี่ยได้แต่ stand by แล้วก็ watch ก็คือยืนอยู่เฉยๆ ไม่ทำอะไรเนี่ย มันจบแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็พูดต่อว่า we require the commitments from these countries that they will neither create a new BRICS currency nor back any other currency to replace the mighty ยู เอส dollars ก็คือเราขอให้นะครับกลุ่มประเทศเหล่านี้เนี่ยนะครับต้องมี commitment นะครับต้องมีคำมั่นสัญญาว่าจะไม่มีการสร้างเงินสกุล BRICS นะครับจะไม่มีการเอาเงินสกุลอื่นนะครับมาแทนที่ mighty ยู เอส dollars นะ mighty นี่
พี่เบิ้ม
ปกติเวลาถึงคำว่า might เนี่ยมันแปลว่าอำนาจสูงสุดถูกต้องไหมครับ might เนี่ยถ้าเป็นฝรั่งเนี่ยโดยเฉพาะสำหรับทรัมป์ที่บอกว่า
อา
most favorite books ของเขาคือ Bible เนี่ยคำว่า might นี่ปกติมันจะหมายถึง almighty ซึ่งแปลว่าพระผู้เป็นเจ้าใช่ไหมครับหรือว่า God นะซึ่งแน่นอนว่าเงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกาก็เช่นเดียวกันนะครับในเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยเขาจะเขียนเลยว่า in God we trust นะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นก็ the mighty ยู เอส dollars นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอ commitment นะครับว่าจะไม่สร้างเงินสกุลใหม่หรือจะไม่เอาเงินสกุลอื่นมาแทนที่เงินดอลลาร์ or นะครับหรือถ้าไม่ทำอย่างนั้น they will face one hundred percent tariff นะครับ
อ้อ
เขาจะต้องเจอกับอัตราภาษีศุลกากรนำเข้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
and should expect to say goodbye to selling into the wonderful ยู เอส economies นะครับหรือไม่งั้นพวกเขาก็ต้องโบกมือ bye bye นะครับจากการที่จะเอาของมาขายในแหม wonderful ยู เอส economy นี่ใช้คำว่าอะไรดีเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาที่มัน
จัด
สดใส <laughs> ซาบซ่าเอ่อรุ่งเรืองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ wonderful ยู เอส economies แล้วก็พูดต่อ they can go find another sucker there is no chance that the BRICS will replace the ยู เอส dollars in international trades นะครับ and แล้วก็ก็คือแบบว่า they can go find another sucker <laughs> ก็คำศัพท์ก็แบบเอ่อไอ้พูดอย่างนี้ก็คือแบบจริงๆแล้วลักษณะหนึ่งของทรัมป์ก็คือเขาเป็นคนซึ่งพูดจาอะไรเอาใจพวกแบบ hardcore fan เขาอะ
อา
ใช่ไหม hardcore fan เขาก็น่าจะนึกถึงภาพพวกที่แบบ
คาวบอย
American people ที่ชอบดูอะไรที่มันแบบ extreme ใช่ไหม larger than life นึกภาพแบบแฟนอเมริกันที่ชอบดูมวยปล้ำ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี อย่างนั้นอะ
<chuckles>
ใช่ไหมทุกอย่างมันต้องแบบยิ่งใหญ่กว่าธรรมชาติของมนุษย์ถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นมันก็ต้องลงท้ายด้วย they can go find another sucker นะแล้วก็แน่นอนนะครับไม่มีทางเด็ดขาดที่ BRICS จะมาแทนที่เงินดอลลาร์สหรัฐในเรื่องของการค้าระหว่างประเทศ and any countries that try should wave goodbye to America และใครก็ตามที่พยายามทำแบบนั้นเนี่ยก็โบกมือลาจากสหรัฐอเมริกาได้เลยก็
นี่เป็นคำ คำขู่ใช่ไหมอาจารย์?
ก็นี่ก็คือ ลาใช่ไหมครับเพราะปกติแล้วเนี่ยทรัมป์เองก็มักจะใช้วิธีการแบบนี้นะครับ escalate to disescalate
อา
ใช่ไหมลองลองลองนึกภาพดูว่าก่อนหน้าที่เขาจะทำแบบนี้กับกรณีของ BRICS เนี่ยเขาทำแบบนี้กับกรณีของเม็กซิโกกับแคนาดาละถูกต้องไหมอันนี้มันมันเป็นผลต่อเนื่องมาตั้งแต่ช่วงช่วงก่อนหน้าก็คือช่วงของเอ่อ เขาเรียกอะไรอะ ช่วงตั้งแต่ทรัมป์เป็นประธานาธิบดีคนที่ สี่สิบห้า เลยสมัยแรกละ ที่เขาก็บอกว่าไอ้ NAFTA deal เนี่ย ซึ่งเป็นมรดกตกทอดมาตั้งแต่สมัยของบิลคลินตันน่ะ มันเป็นดีลที่แย่ที่สุด
อืม
ใช่ไหมครับ เพราะว่าบิลคลินตันนี่ต้องเข้าใจประวัติศาสตร์ก่อนว่าสำหรับทรัมป์เนี่ยเขามองว่ายุคที่ดีที่สุดของ Republican เนี่ย คือช่วงต่อเนื่องจากโรนัลด์เรแกนแล้วก็มาจอร์จ ดับเบิลยู จอร์จบุชคนพ่อใช่ไหม
ก็
นั่นคือช่วงที่ Republican มีประธานาธิบดีต่อกันสามสมัย แล้วเสร็จแล้วก็พ่ายแพ้ เพราะว่าด้วยเรื่องของสงครามอ่าวเปอร์เซียครั้งแรกนะครับ แล้วก็ในที่สุดก็คลินตันก็ขึ้นมา แล้วคลินตันเองก็ แน่นอนเป็นช่วงที่อเมริกาไม่รบเลย แต่ว่าเป็นช่วงที่อเมริกาใช้กระแสโลกาภิวัตน์อย่างเต็มที่ แล้วก็เกิดข้อตกลงการค้าเสรีสหเอ่อ อเมริกาเหนือขึ้นมาหรือว่า NAFTA แล้วเขาก็จะบอกว่า NAFTA ที่คลินตันทำเนี่ยมันเป็น bad deal ever เพราะตั้งแต่นั้นมาเนี่ยสินค้าของแคนาดาของเม็กซิโกก็ flood เข้ามาในสหรัฐอเมริกาใช่ไหมครับ แน่นอน logic มันอาจจะผิดพลาดแล้วนะ เพราะต้องอย่าลืมว่าอเมริกาเองได้ประโยชน์สูงสุดจาก NAFTA ในแง่ที่ว่าบริษัทอเมริกันจำนวนมากก็ไปลงทุนเอาทรัพยากรของแคนาดา เอาแรงงานของเม็กซิโกใช่ไหมลดต้นทุนได้มหาศาลสร้างกำไรมหาศาล Wall Street เองก็ยิ้มแย้มแจ่มใสมากนะครับ คนอเมริกันเองก็ลืมตาอ้าปากได้เยอะจาก NAFTA แต่ว่าเขากลับมองภาพเป็นว่าโอ้สินค้าพวกนี้เนี่ยมันจะกลับเข้ามาเอ่อเขาเรียกอะไรล่ะทำลาย การจ้างงานในสหรัฐ เพราะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาเองก็บอกเลิก NAFTA เลย
อา
แล้วก็บอกเลิก NAFTA เสร็จก็ใช้วิธีการเจรจาที่เขาถนัดก็คือเริ่มต้นจากไปดีลกับเม็กซิโกประเทศเดียวกัน
อืม
ใช่ไหมกลายเป็น ยู เอส Mexico Agreement
ครับ
แล้วค่อยเอา ยู เอส Mexico Agreement ที่คุยกันสองประเทศ ซึ่งแน่นอนสำหรับเม็กซิโกอำนาจต่อรองมันสู้สหรัฐไม่ได้อยู่แล้วอ่ะถูกต้องไหมครับอ่าเพราะฉะนั้นพอเป็นแบบนั้นปุ๊บก็เอาไอ้ข้อตกลงที่อเมริกาได้ประโยชน์จากเม็กซิโกมากๆเนี่ยไปดีลกับแคนาดา ก็คือใช้สองรุมหนึ่ง แทนสองรุมหนึ่งในแง่แต่เดิมมันเป็นสองรุมหนึ่งคือเม็กซิโกกับแคนาดาลุมกินโต๊ะสหรัฐ
อา <chuckles>
เรื่องนี้เขามองว่าเอ้ยเราต้องไปกดดันเอาคนที่อ่อนแอกว่าคือเม็กซิโกมาแล้ว เอาเม็กซิโกกับสหรัฐรวมกันเนี่ยไปกดดันสหรัฐ
ครับ
แล้วก็กลายเป็นข้อตกลงใหม่ที่เรียกว่ายูเอสอี
กดดันแค กดดันแคนาดา
ซี เอ ใช่ไหมครับ United States Mexico Canada Agreement อันนั้นก็เกิดขึ้นในสมัยของทรัมป์สมัยแรก แล้วก็แน่นอนพอทรัมป์สมัยนี้ยังไม่ได้เข้ารับตำแหน่งเป็น ประธานาธิบดีอย่างเต็มตัวยังไม่ได้สาบานตนแต่ว่าก็เนี่ยใช้ Truth Social ใช้ Twitter X เนี่ย เริ่มกดดันละใช่ไหมครับโดยก่อนหน้านี้ที่จะกดดัน BRICS เนี่ยก็ส่งสัญญาณโดยตรงใช่ไหมครับไปที่คลอเดียใช่ไหมคลอเดียก็คือ ประธานาธิบดีของเม็กซิโกคนปัจจุบันนะ ว่า อเมริกาจะขึ้นภาษี สินค้าที่มาจากเม็กซิโก
อา
แล้วในที่สุดเขาประธานาธิบดีเม็กซิโก ประธานาธิบดีหญิงก็ต้อง ขอเข้าไปเจรจากับทรัมป์ที่มาลาโกใช่ไหมแล้วก็ยอมโน่นนี่นั่น แล้วก็ล่าสุดก็แน่นอนทรูโดจัสตินทรูโดของแคนาดาก็ต้องทำแบบเดียวกัน
ครับ
เพราะนั้นพอทำแบบเดียวกันเนี่ย ทำแบบเดียวกัน จัสตินทรูโดบอกเข้าไปแล้วก็บอกว่าจะร่วมมือจะอะไรต่อมีอะไรเนี่ยแต่ไปไปมาๆแบบทรัมป์ก็ออกมาทวิตบอกแล้วว่า แคนาดายอมหมดทุกอย่างแล้วเม็กซิโกยอมหมดทุกอย่างแล้วเพราะนั้นที่แบบแคนาดากับเม็กซิโกบอกเฮ้ยยังไม่ได้ยอมอะไรเลยยังไม่ได้คุยเรื่องอะไรกันเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นก็เนี่ยก็
เขาบอกว่าอย่าตอบโต้ด้วยซ้ำไปใช่ไหมอาจารย์บอกว่าถ้าอเมริกาขึ้นเม็กซิโกก็จะขึ้นภาษีเหมือนกันว่าอย่างนั้น
ใช่ถูกต้องเพราะฉะนั้นแบบมันก็เป็นวิธีคิดแบบทรัมป์ครับก็คือใช้แน่นอนว่าเขาเองเนี่ยเป็นคนที่ chief attention ใช่ไหม
ครับ
เขาชอบเขาชอบที่จะ ถ้าถ้าจะทำอะไรเนี่ยเขาจะต้อง เอ่อ be bold แล้วก็ chief attention be bold ก็คือต้อง แสดงออกให้เห็นว่ามันต้องใจถึงใช่ไหม
ครับ
แสดงออกให้เห็นว่าฉันเองเนี่ยมีความกล้าบ้าบิ่นในระดับหนึ่งถูกไหมถึงแม้ว่าไอ้สิ่งที่ be bold หรือว่าแสดงออกไปเนี่ยมันอาจจะ controversial ก็คือ เดี๋ยวมันจะต้องไปต่อล้อต่อเถียงกันต่อมันอาจจะ confrontation มันอาจจะพูดถึงการเผชิญหน้าถูกไหมครับแต่อย่างน้อยที่สุดตอนนี้สปอตไลท์ตกมาถึงเขาละ
อา
แล้วพอสปอตไลท์ตกมาถึงเขาเดี๋ยวเขาจะใช้ไอ้สปอตไลท์ตรงนี้เนี่ยในการที่จะ shift attention ของคน ทำให้ความสนใจของคนเนี่ยมันถูก
อือฮึ
draw ไปในเรื่องที่เขาอยากจะทำได้ถูกไหมครับแล้วก็แน่นอนเรื่องที่เขาอยากจะทำเวลาเขาจะเจรจาเนี่ยนอกจาก be bold นอกจากเอ่อ นอกจากตัวของ chief attention แล้วเนี่ย อีกสองกลยุทธ์ที่ทรัมป์ชอบใช้มากๆเลยก็คือ gain leverage ใช่ไหม gain leverage ก็คือ เวลาคุยกับใครเนี่ยทรัมป์ก็จะต้องเริ่มต้นโดยการทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้ว่า เขาสามารถสิ่งให้สิ่งที่คุณอยากได้ที่สุดได้ อย่างเช่นแน่นอนในกรณีของทุกคนก็คือทุกคนอยากได้ตลาดสหรัฐ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดทุกคนอยากได้ตลาดสหรัฐ
ต้องยอมใช่
ผมเปิดตลาดสหรัฐให้คุณได้นะถ้าคุณยอมทำตามสิ่งที่ผมต้องการ
อืม
แล้วก็แน่นอนที่สุดหลังจากนั้นก็ต้องเริ่มใช้วิธีการที่เป็น ข้อที่สี่ก็คือ negotiation strategy ก็คือยุทธศาสตร์การเจรจาของทรัมป์ก็คือต้องบอกก่อนว่าผมแข็งแกร่งกว่าคุณยังไง ผมเหนือกว่าคุณยังไง และคุณน่ะอ่อนแอกว่าผมยังไง เพราะนั้นอย่างในกรณีของของค่าเงินอย่างเงี้ยนะครับจริงๆแล้ว ผมคิดว่าถ้าถ้าเราไปดูตลาดเงินจริงๆนะครับ ไปดูการที่จะโอ้มีระบบอะไรสักอย่างนึงมาแทนที่เงินดอลลาร์สหรัฐจริงๆเนี่ย ถามว่ามันมีความเป็นไปได้ไหม คำตอบคือมันเป็นไปได้อยู่แล้ว
เป็นไปได้เหรอ
แต่ถามว่า มันจะเป็นไปได้ในเร็ววันนี้ไหม คำตอบคือมันไม่ใช่ อ่ามันมันไม่เหมือนกันนะฮะ เป็นไปได้แต่มันไม่ได้เป็นไปได้ในเร็ววัน
ครับ
ใช่ไหมครับ เพราะนั้นลักษณะแบบนี้ผมคิดว่า ไอ้การมาพูดแบบนี้ในที่สุดไอ้สิ่งที่มันคือคือต้องเข้าใจก่อนว่าทุกวันนี้เนี่ย ดอลลาร์สหรัฐมันทำหน้าที่ของเงินได้ดีที่สุด
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเป็น หน่วยในการวัดค่า
ครับ
เพราะว่าทุกคนก็อ้างอิงราคาอะไรก็อ้างอิงกับดอลลาร์สหรัฐถูกต้องไหมครับ ถึงแม้ว่าณขณะนี้กลุ่ม BRICS เองพยายามที่จะสร้างสิ่งที่เรียกว่า the unit หรือว่า multi-sided payment system อะไรเนี่ยนะครับ มันก็คือการพยายามที่จะบอกว่าต่อไปนี้เวลาผมค้าขายกับคุณรัสเซียค้าขายกับจีนแทนที่ต้อง quote ทุกอย่างเป็นเงินดอลลาร์
ครับ
quote ทุกอย่างเป็น the unit แทนได้ไหม ซึ่งมันยังอยู่ในช่วงแบบเริ่มต้นมากอ่ะ มันยังไม่มีใครคุ้นชินหรอกกับการ quote ราคาทุกอย่างเป็น the unit ถูกต้องไหมครับ ก่อนหน้านี้ในโลก มันมีเงินสกุลที่เป็นเงินสกุลของ ไอ เอ็ม เอฟ อยู่แล้วที่เรียกว่า Special Drawing Rights เอสดี
ครับ
อาร์ คนเองยังไม่ค่อย quote อะไรกับ เอส ดี อาร์ เลยถูกต้องไหมครับ ทุกคนก็ยังคงคุ้นชินกับการใช้สหรัฐอเมริกันดอลลาร์ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยเป็นเป็น unit of account ก็คือหน่วยในการวัดค่า
ครับ
นอกจากหน้าที่ของเงินในการเป็นหน่วยในการวัดค่าแล้ว แน่นอนหน่วยในการวัดค่าอย่างที่สองเอ้ยหน้าที่ของเงินอย่างที่สองก็คือเป็น medium of exchange เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยน ซึ่งแน่นอนไอ้เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนเนี่ย ทุกคนก็ยังใช้เงินดอลลาร์อยู่มากที่สุดอยู่ดีในการซื้อขายสินค้าของโลกถูกต้องไหม
ครับ
ถึงแม้เงินสกุลอื่นๆมันจะเริ่มมีบทบาทมากยิ่งขึ้น เพราะเรากำลังพูดถึงเงินยูโรซึ่งหลังๆเนี่ยก็มีคนใช้มากขึ้นใช่ไหมครับนอกจากเงินยูโรแล้วก็จะมีเงินหยวนเหรินเหมินปี้ของจีนอย่างเงี้ยก็มีคนพูดถึงมากขึ้น
ครับ
Japanese Yen British Pound มันก็ยังใช้กันอยู่ถูกต้องไหมครับแต่ว่าสหรัฐอเมริกาดอลลาร์เองยังไงก็มากที่สุดนะครับ แต่ไอ้ตัวที่มันจะมีปัญหาของสหรัฐอเมริกันตอนนี้ก็คือ หน้าที่ของเงินอันที่สามก็คือ store of value
อืม
เครื่องสะสมมูลค่า ไอ้เครื่องสะสมมูลค่าที่เมื่อก่อนนี้ทุกคนมองว่าโอ้แทนที่จะเก็บเป็นเงินสกุลอื่นแล้วมันไม่ได้มีสภาพคล่องมากเพียงพอมันไม่ได้มีตลาดรองมันไม่ได้มีเครื่องมือทางการเงินให้ลงทุนมากพอ
ครับ
ก็เก็บเป็นดอลลาร์สหรัฐสิ แล้วนอกจากเก็บเป็นดอลลาร์สหรัฐแล้วก็เอาเงินดอลลาร์สหรัฐนี้ไป ซื้อ พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเก็บไว้อีก เพื่อที่จะใช้มันเป็น backup ในการมีทุนสำรองระหว่างประเทศมีอะไรต่อมีอะไร
ครับ
หลังๆเนี่ยมันเริ่มมีปัญหาเพราะว่าสหรัฐอเมริกาเองก็ พิมพ์เงินเพิ่มเยอะเกินไปจนมูลค่าของเงินดอลลาร์เนี่ยณปี สองพันยี่สิบสี่ เมื่อเทียบกับณปี สองพัน เนี่ย มูลค่าของเงินดอลลาร์มันลดลงไปมากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ
ครับ
เพราะนั้นใครถือไว้มันก็โอ้มูลค่าลดไป สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะใช่ไหมครับ
ครับ
หรือเอ่อเอาไปลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐตอนนี้คนก็เริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะ credit rating พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเองก็ลดลงเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นมันก็มีความสุ่มเสี่ยงอยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะ เอ่อ มันก็เลยเริ่มมีความพยายามในการที่เอ๊ะบางประเทศก็ไปเก็บเป็น เป็น เอ่อ ทองคำ บางประเทศก็ go so big เลยไปเก็บเป็นคริปโตเคอเรนซียังมีเลยนะครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นเรา เราก็จะเห็นนะว่า เออ มันก็เริ่มมี แต่ว่ามันก็เริ่มมีทางเลือกอื่นๆ แต่ถามว่า ถ้าเทียบกับปริมาณในความเป็นจริงแล้วเนี่ย มันจิบจอยมากนะ
ครับ
มันเล็กมากเลยนะ ในความเป็นจริง โอ้โห เงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกาเนี่ย มันยัง มันยังมีความ เขาเรียกอะไรล่ะ ครองส่วนแบ่งตลาดของการใช้เป็นเงินสกุลหลักของโลกอยู่มหาศาล แต่ถามว่า มันมีความท้าทายไหมเมื่อเทียบกับในอดีตที่เมื่อก่อนแทบจะไม่มีใครเคยหืออือกับเงินดอลลาร์สหรัฐถูกไหมครับ แต่ตอนหลังนี่มันก็โอเคมีความท้าทายมาก แต่มันท้าทายมากถึงขนาดที่จะต้องห่วงกังวลหรือยังว่าต่อไปคนจะเลิกใช้เงินดอลลาร์เนี่ย ผมคิดว่า
ครับ
มันยังไม่ได้ถึงขนาดนั้น
ครับมันแค่คือยังไกลผลประโยชน์ที่แท้จริงของสหรัฐอเมริกา
ใช่ แต่พอทรัมป์ออกมา
ยังไม่
กดดันอย่างเงี้ย มันจะยิ่งทำให้ไอ้คนที่ไม่อยากจะหืออือเริ่มหืออือไง
อ๋อเหรอครับอ่า
ต้อง ต้องเข้าใจนะครับ
คือใช้ อำนาจข่มขู่อย่างนั้นใช่ไหมอาจารย์ดึงว่าใครเป็นพวกฉันแสดงตัวมา
ใช่ เพราะประเทศในโลกนี้ปัญหาคือ มันมีประเทศที่หัวอ่อนว่าง่าย กับประเทศที่เขาก็มีศักยภาพพอที่เขาจะทำอะไรของเขาเองได้
อ่า
ซึ่งไอ้ ซึ่งตอนนี้ไอ้ประเทศที่เขามีศักยภาพเพียงพอที่เขาจะทำอะไรของเขาเองได้เนี่ย มันเริ่มรู้สึกว่าอย่างนั้นฉันก็ ทำของฉันเองเลยในเมื่อคุณกดดันฉันมาก
แต่แต่หลายประเทศ
และไอ้หนึ่ง นั้นน่ะก็คือจีน
แต่หลายประเทศที่อยู่ในสมาชิก BRICS นะก็พึ่งพา สหรัฐสหรัฐอเมริกาด้านเศรษฐกิจเยอะนะไม่ว่าจะเป็นเวียดนามนะครับก็ได้ดุลมหาศาลเลยไทยก็ได้ดุลไม่น้อยอาจจะต้อง ให้น้ำหนักคำพูดของทรัมป์หรือว่าเกรงไว้ในระดับหนึ่งว่าอาจารย์
ก็แน่นอนนะครับหลอกเรื่องแบบนี้เราเองก็คงจะต้องฟัง เพราะว่า เราเองไม่ได้เป็น superpower ใช่ไหม เราเป็นคล้ายๆ medium ใช่ไหมเราเป็นมหาอำนาจกลาง เราเป็น medium power นะครับ เราไม่ได้เป็น superpower เราไม่ได้มีเอ่อ capability หรือว่าความสามารถอย่างขนาดอย่างจีน แต่สมมุติถึงกับจีนเองก็ตามนะครับ จีนก็ไม่ได้เอ่อเขาเรียกอะไรล่ะ ไม่ได้มีเอ่อ ไม่ได้มีความตั้งใจ ในการที่จะปล่อยให้เงินของเขามาเป็นเงินที่ใช้ในการเป็นสื่อกลางของโลกขนาดนั้น
อื ม
คือจีนเนี่ยมันจะมีหน่วยงานพิเศษอยู่หน่วยงานหนึ่งนะครับ
ครับ
หน่วยงานนี้เขาชื่อว่า เซฟ S A F E ย่อมาจาก State Administration of Foreign Exchange ซึ่ง State Administration of Foreign Exchange เนี่ยมันถือว่าเป็นคล้ายๆเป็นเอเจนต์หนึ่งนะครับของ People's Bank of China หรือว่าธนาคารกลางของสหรัฐ ซึ่งมีหน้าที่ในการที่จะควบคุมดูแล การใช้เงินหยวนในต่างประเทศ
อืม ครับ
แล้วก็การเอาเงินเข้าเอาเงินออก เงินตราต่างประเทศที่ไหลเข้าไหลออกของจีนเนี่ย
ครับ
มันมันยังเป็นมันมีความเป็น capital control อยู่มากถึงระดับหนึ่ง แล้วก็แน่นอนการที่จะเอาเงินของประเทศตัวเองมาเป็นมาเป็นเงินให้ทั้งโลกเนี่ย คุณเองต้องยอม sacrifice เยอะมากเลยนะ เออใช่ไหมครับ เพื่อที่จะได้ privilege นั้นเนี่ยมันไม่มีต้นทุนนะถูกต้องไหมแล้วในในในขณะที่จีนเองก็ยังไม่ได้ผ่อนคลายกฎระเบียบตรงนี้ เพราะนั้นบางทีผมคิดว่าทรัมป์เองอาจจะไม่ได้ทำการบ้านเรื่องพวกนี้มากพอไงคือเห็นข้อเสนอของคือข้อเสนอตอนนี้ไอ้เรื่อง The Unit กับไอ้เรื่อง Multi-sided เนี่ยมันเป็นข้อเสนอของ BRICS Advisory Business Advisory Council
อา
คือกลุ่มประชุมของเอ่อนักธุรกิจ BRICS
อืม
ที่เขาเสนอมาเป็น White Paper
ครับ
ให้แก่ผู้นำ BRICS ที่เพิ่งไปประชุมกันที่เมืองคาซานรอบที่ผ่านมาเนี่ยเอาไปศึกษา
อืม
แต่ผมเชื่อว่าทรัมป์เองยังไม่ได้อ่านไอ้ White Paper นั้น
ครับ แต่ก็เห็นปูตินนะครับ
หรือ
ปูตินเอา เอาสัญลักษณ์ธนบัตร BRICS มาแจกจ่ายกับผู้นำเข้าร่วม
ใช่
จะหมั่นไส้ตรงนี้หรือเปล่า
อันนี้มันเป็นเชิงสัญลักษณ์ไงฮะ แต่ว่า
<chuckles>
ผู้นำ BRICS เองก็ยังไม่ได้ agree นะว่าจะทำเรื่องนี้
อาใช่
ใช่ไหมครับ แต่ว่าทรัมป์เองก็อย่างที่บอกอ่ะก็ต้องขู่ไว้ก่อน
อืม
ซึ่งแน่นอนถ้าเกิดคุณมั่นใจว่าของคุณดีจริง และทุกคนยังใช้ของคุณอยู่คุณไม่ต้องขู่แบบนี้ถูกต้องปะ
ใช่ครับ
ไอ้การออกมาขู่แบบนี้ก็แสดงให้เห็นว่าคุณเองก็หวั่นไหวพอสมควรนะ แม้ว่าเขายังไม่ได้เริ่มทำและนี่มันเป็นเพียงแค่แบบภาคเอกชนเสนอแนะมา
ครับ
มันถึงขนาดที่ว่า President elected ของสหรัฐต้องออกมาพูดขนาดนี้ก็แสดงว่าลึกๆเขาก็หวั่นไหว
อืม เราควรจะ
เพราะนั้น บางทีการที่เขาออกมาพูดอย่างเช่น สมัยก่อนเราก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะใช่ไหมครับ ที่บอกว่า make America great again MAGA เนี่ย มันแปลว่าเขาก็ยอมรับดีว่าอเมริกาไม่ได้ great อีกต่อไป มันถึงต้องมีคำว่า make America great again
ใช่
ทำให้กลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง นั่นเท่ากับเป็นการยอมรับว่าอเมริกามันสูญเสียความยิ่งใหญ่ใช่ไหมล่ะ
ครับ ใช่
อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
เราควรจะมีท่าทีอย่างไร หรือเตรียมรับมือยังไง อย่างน้อยเขาแสดงท่าทีมาแล้วล่ะ อาจจะไม่ได้มีพื้นฐานที่มันถูกต้องมีข้อมูล ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเราอาจจะต้องเตรียมรับมือไหมครับ
ผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราเองต้องเป็นมิตรประเทศกับทุกประเทศ เพราะเราต้องค้าขายเราต้องลงทุนไม่ว่าจะเป็นกับฝั่งพันธมิตร BRICS ที่เราตอนนี้เป็น partner countries นะครับ หรือฝั่งสหรัฐอเมริกา ฝั่งยุโรป ฝั่งญี่ปุ่น ฝั่งไหนก็ตามเรื่องของการค้าเนี่ย เรื่องของการลงทุนเนี่ย เราพร้อมที่จะเป็นพันธมิตร และเราก็ยังเชื่อมั่นอยู่ว่าการค้าการลงทุนที่เปิดกว้างเนี่ย มันทำให้ทุกฝ่ายได้ประโยชน์ เพียงแต่ว่าเราเองก็คงจะต้องนำเสนอให้ทางสหรัฐเห็นนะว่าการยังคงค้าขายการยังคงลงทุนกับประเทศไทยเนี่ย มันเป็นผลประโยชน์กับคุณนะ การมาค้าขายกับประเทศไทย การมาลงทุนกับประเทศไทย มันไม่ได้แปลว่าคุณจะสูญเสียโอกาสในการจ้างงานนะ
ครับ
เพราะคนงานไทยคนงานอเมริกัน ธุรกิจในประเทศไทย ธุรกิจในอเมริกา มันเป็นคนละ sector กันอะ
ครับ
มันกลับจะเกื้อกูลซึ่งกันและกันมากกว่าด้วยซ้ำถูกต้องไหมครับ ที่เอ้ย คุณอาจจะได้ของดีราคาถูกจากประเทศไทย เข้าไปเพื่อที่คุณจะไปต่อยอด แล้วคุณส่งของแพงไฮโซ คุณภาพสูงพวกนั้นกลับมา แล้วคนไทยเองก็พร้อมที่จะซื้อ
ครับ
ผมคิดว่าในที่สุดแล้วถ้าเราสามารถที่จะทำให้เขาเห็นได้ว่าตลอดทั้ง supply chain ตลอดทั้ง global value chain เนี่ย ไทยกับสหรัฐอยู่ในคนละห่วงช่วงเวลากัน และเราเป็นกลุ่มที่สามารถที่จะเสริมเพิ่มปิดจุดอ่อนซึ่งกันและกันได้
อืม ครับ
นั่นน่ะ น่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดกับทั้งสองฝ่าย เพียงแต่ว่าการมองโลกแบบโลกสวยอะที่บอกว่าอุ้ยทรัมป์มาแล้วเราจะส่งออกไปสหรัฐได้มากขึ้น หรือมองว่าโอ้ยต่อไปนี้ถ้าเกิดเขาทะเลาะกัน จะมีคนมาลงทุนที่ประเทศเรามากขึ้นเพื่อใช้ประเทศเราเราเป็น springboard เข้าอเมริกา เหมือนที่ผู้นำบางคนอาจจะยังไม่ได้เช็คเรื่องของข้อมูลอย่างรอบคอบแล้วออกมาพูดก่อนเนี่ยไอ้อย่างเงี้ยต้องระวัง
ถ้ามองในแง่ดีนะอาจารย์จากกรณี BRICS เนี่ยเขาไม่ได้บอกว่าห้ามเป็นสมาชิก BRICS นะฮะเราก็จะเราก็จะไม่ยอมอะไรเงี้ยแค่ว่าน่าจะเป็นได้แต่ว่าอย่าไปอย่าไป
อย่าไปใช้เงินสกุลอื่นที่จะมาท้าทายสหรัฐถูกไหม
ใช้เงิน แค่นั้นเองใช่ไหมฮะ
อืมถูกใช่ครับที่คุณจิระว่าก็ถูกเพราะฉะนั้นเราก็เห็นเราว่าจริงๆแล้วผมคิดว่าเราเราเองยังมีประเด็นสำคัญสำคัญที่จะต้องทำอะไรต่อมีอะไรในอีกเยอะครับ
ซึ่งซึ่งก็จะรับมือได้อย่างที่อาจารย์บอกทรัมป์เป็นคนที่ชอบเจรจาทวิภาคีถ้าผู้นำเรามีความสามารถในการเจรจาเขาได้ก็จะไม่เพลี่ยงพล้ำได้ง่ายๆนะใช่ไหมอาจารย์
ถูกใช่ฮะผมผมคิดว่าจริงๆแล้วเอ่อเรื่องพวกนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราเองคงต้องเตรียมการ
ครับ อ่า
เพราะทรัมป์เนี่ยจะเข้าดำรงตำแหน่งอย่างเป็นทางการวันที่ ยี่สิบ มกราคม ปี สองพันยี่สิบห้า
ครับ
ใช่ไหมครับเพราะนั้นตอนนี้เราก็จะเหลือเวลาหนึ่งเดือนกับอีกยี่สิบวันโดยประมาณ ในการที่จะ เตรียมความพร้อมให้ดีที่สุด ซึ่งการเตรียมความพร้อมให้ดีที่สุดก็คือผมเชื่อว่าตอนนี้เนี่ย หอการค้าสภาอุตสาหกรรมตัวแทนภาคเอกชนต่างๆบริษัทเอกชนของไทยส่วนใหญ่เนี่ยเขาทำกันบ้านเรื่องพวกนี้ไว้เยอะ นักวิชาการที่เป็นนักวิชาการทางด้านเศรษฐศาสตร์ทางด้านการค้าการลงทุนระหว่างประเทศเนี่ย เขาทำเรื่องพวกนี้ไว้เยอะ Think Tank บริษัท consult จำนวนมาก ทำโมเดลศึกษาตัวเลขผลกระทบออกไว้เยอะถูกต้องไหมครับ ดังนั้นคำถามก็คือทำยังไงให้ภาครัฐ ซึ่งข้าราชการจำนวนมากเขาก็ตื่นตัวนะถูกต้องไหมครับเขาก็เริ่มวางแผนเขาก็เริ่มอะไรกับคนที่ทำนโยบายหรือคนที่ตัดสินใจด้านนโยบายก็คือฝ่ายการเมือง จะคุยกัน นาทีนี้มันตั้งไลน์กลุ่มอย่างเดียวไม่พอแล้วอะ มันอาจจะต้องปิดห้องคุยกันใช่ไหมครับเอาคนที่มีความรู้มีความสามารถจากหลากหลายภาคส่วน ตั้งแต่แล้วเราเรื่องพวกนี้ผมคิดว่าสำคัญด้วยนะเพราะว่าอีกเรื่องนึงที่เดี๋ยวในอนาคตมันจะมาแน่นอนเลยก็คือเรื่องทรัพย์สินทางปัญญา โดยเฉพาะกรณีของสหรัฐซึ่งตอนนี้เนี่ยทรัมป์เอง เขาเป็นคนที่เชื่อเรื่องไหนแล้วเขาเชื่อไปแล้วอะอย่างเช่น
ครับ
เขาเชื่อเรื่องอะ
เชื่อไปน้อย
ยาเสพติดมาจากจีนถูกไหมไอสารตั้งต้นยาเสพติดมาจากจีนถูกไหมหรือเขาเชื่อไปแล้วว่าโควิดมาจากแลบของจีน
ครับ
แล้วเขาก็ เริ่มชี้เป้า อินเดียด้วยซ้ำถึงแม้จะเป็นพันธมิตรกันว่าอินเดียเองเนี่ย ใช้ไอ้พวกอย่าง ซี แอล ยา
อืม
ไอ้ compulsory licensing การใช้สิทธิเหนือสิทธิบัตรยาถูกต้องไหมครับ
ครับ
การใช้ safeguarding การผลิตไอ้ตัวยาที่เป็นยาชื่อสามัญ generic name พวกนี้เนี่ยซึ่งไทยเราเองก็ใช้เรื่องพวกนี้อยู่เยอะ
ครับ
ในอนาคตมันจะต้องถูกดึงมาเป็นข้อกีดกันทางการค้าหรือข้อที่จะทำให้เรามีปัญหาในเรื่องของสาธารณสุข เพราะนั้นการเรียกคุยการตั้งโต๊ะคุยเนี่ยมันไม่ใช่คุยแต่เฉพาะภาคเอกชนอย่างเดียวละ มันต้องมีตัวแทนของภาคประชาชนภาคประชาสังคมเข้าไปนั่งคุยกันด้วยแล้วในที่สุดมันต้องชัดด้วยว่า เราต้องรักษาผลประโยชน์ของเรา ของเราในที่นี้คือของประเทศ เพราะไอ้เรื่องนี้ก็อีกเป็นอีกเรื่องนึงที่ที่สุ่มเสี่ยงถูกต้องไหมเพราะว่าหลายๆเรื่องตอนนี้เราเริ่มเห็นแล้วแหละว่า มัน ความไม่ไว้วางใจถึงขนาดที่อาจจะเกิดการชุมนุมใหญ่หรือเกิดการลงถนนเนี่ย ส่วนใหญ่มันเกิดขึ้นเพราะ trust crisis เพราะวิกฤตศรัทธาว่า ผู้นำอาจจะไม่ได้รักษาผลประโยชน์ของประเทศ แต่อาจจะเน้นรักษาผลประโยชน์ของ ครอบครัว ของบริษัทของวงวานว่านเครือ ไอ้อย่างเงี้ยอันตรายนะครับ